โอเคนะครับก็ขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Dragwick นะครับเออ คือผมจะมาสอนลง mod นะครับ
พอจะมีโอกาสไหม
อย่า
ให้เรากลับมารักกัน
mod ท้องฟ้า อ่าไม่มีเขาเรียกว่าอะไร
หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิ
ไม่มีกลางกลางคืนมั้ง
ม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุง
ไม่มีกลางคืน แล้ว ตัดพวกแบบรายละเอียดออกนิดหน่อยนะครับ เนี่ยภาพก็จะเป็นแบบดินน้ำมันแบบนี้ ไม่เหมือนดินน้ำมันอะแบบรายละเอียดมันน้อยลง
เตือนเขาซ้ำเพียงเป็นแค่ตอนจบ
เดี๋ยวซูมให้ดู
ข้อความมาสำนึกผิดที่ฉันรอส่ง
อ่าเอฟสองเอ้ยไม่ใช่
ในหนังสือเล่มเก่ามันอาจจะเขียนตอนอวสานบนเรื่องของเรามันไม่ได้มีกันแค่สองคน
เนี่ย เห็นไหมครับ
แต่นี่มันคือฉบับปรับปรุงที่แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นกลับมาเองก็อยากให้คุณได้ลองมาเปิดอ่านดูก็หวังในตอนจบว่าเรื่องจะไม่มี
ภาพมันจะแบบ แบบนี้เลย ผมก็ว่า ก็ใช้ได้อยู่ สวยๆเลย เนี่ยนะครับ แบบสวยๆลื่นๆเลยนะครับ
จากกัน ให้เรากลับมารักกัน
อ่า ถ้าใครอยากได้นะครับผมก็จะ
หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิ
ทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วไปดูวิธีลงเลย
ม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุง
ไปครับ โอเคนะครับ <coughs> ไป โอเคนะครับ ก็อยู่กับการสอนลงนะครับ อ่า ขั้นตอนแรกก็คลิกขวาแตกไฟล์เลยครับ อ่า แตกไฟล์เสร็จแล้วก็ คลิกขวาที่ไฟล์ แล้วก็ Data กด Ctrl Ctrl A ครับ คุมหมด แล้วก็ Ctrl C ครั้ง คัดลอก อ่า คัดลอกแล้วก็ มาต่อที่ไฟล์ M นะครับ คลิกขวาไป แล้วก็ เปิดตำแหน่งไฟล์ นะครับ แล้วก็หอยทาก แล้วก็ไป อ่า กดตามผมเลยครับ เนี่ย แล้วก็ให้ทุกคน มาดูที่ Common เนาะ แล้วก็ Data อันนี้ต้อง คุมนะครับ คุมดำ ลบไป อ๋อ ไม่ใช่หรอ คุมดำ ลบไป แล้วก็ Ctrl V เลยครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ นะครับ อ่า มันก็จะ เหมือนในเกมแล้วนะครับ เหมือนในไอคลิปต้นนะครับ ต้นคลิป ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูในเกมอีกครั้งกันเลย ลงเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็จะสวยแบบนี้นะครับ แต่ภาพก็จะเป็นแบบที่ผมบอกต้นคลิปอะ โอเค เอ่อ ขอโปรโมทไอ เซิร์ฟก่อนนะครับ เขาไม่ได้จ้างหรอก แต่
ฉันเขียนปลายด้วยปลายปากกาแต่ว่าไม่อาจลงมันลิควิดเพราะโลกไม่อาจจะย้อนเวลาจึงรอเธอมาเพื่อลิขิตชีวิตที่ผ่านพ้นวิกฤตขอสารภาพว่าคิดผิดเพราะแห่งน้ำตาจะไหลเป็นภาชนะเปล่าๆมันบิสกิตคิดถึงที่จูบก่อนที่เราจากทั้งเรียกที่ปากและลิปสติกฉันรอที่ต่อและคอยที่หายร้องไห้ที่ยามมันนี้อีก Cupid ได้โปรดช่วยพลางสอนในครานี้ Daydream บอกกับ my roommate I be waiting for you to read this ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ชัวร์
ผมก็เล่นอยู่ เอ่อคือเซิร์ฟนี้เซิร์ฟ Sorry นะครับ Sorry City นะครับ เข้าได้ครับนายกใจดีครับ อ่าคือ เอ่อวิธีเข้านะครับคือกรอก whitelist แล้ว เขาเรียกว่าอะไร รอนายกยืนยันนะครับ แล้วก็เข้าได้เลย นะครับ งานก็เยอะนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องของเขาไว้ให้ล้าน
ก็ยังไม่กลัวที่จะรอ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละ
ก็แค่ใจมันให้เธอ
ผมมาสอนแค่นี้นะครับ
แม้ว่าเธอจะขวางมันลงคลอ
เอ่อคลิปหน้าอยากให้ผมสอนอะไรก็
ประโยคแรกเขียนเป็นบทกลอนและยังไม่พร้อมจะจบตอนนี้เขียนนั้นทำไม่ออกมาและช่วยลงแล้วก็กันกรองอะไรไม่ดีก็ตัดทอ
คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปเลยครับเดี๋ยวผม ไป ตอบทุกคนเลยนะครับเออ
นอยากให้เธอรู้ว่ายังรอ
โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ไปละ ชุบ